กองทัพก็เหมือนการซื้อประกันภัยชีวิตที่เรามองไม่เห็นความเสี่ยง และไม่อยากที่จะให้ความเสี่ยงนั้นเกิดขึ้น แต่เราจำเป็นต้องจ่ายมันเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของท่าน ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาว่ากองทัพแบบไหนที่ประชาชนต้องการ เราไปดูและชำแหละงบกองทัพที่เราเสียภาษีไปทุกๆปีกันก่อนนะครับ ที่มาสำนักงานข่าวไทยรัฐออนไลน์ งบกลาโหมปี 2563 เพิ่มสูงลิ่ว งบประมาณปี 2563 มีวงเงินเพิ่มจากปีที่แล้ว 200,000 ล้านบาท ยังเป็นงบขาดดุลรายได้ไม่พอรายจ่าย รัฐบาลกู้เงินมาใช้จ่ายเพิ่ม 469,000 ล้านบาท งบที่ถูกจับตามากที่สุดคือ งบยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาติ 428,219.2 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 13% ของงบประมาณ และงบกระทรวงกลาโหมทั้งหมด 233,353.4 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 6,226.8 ล้านบาท 3 เหล่าทัพได้งบประมาณเพิ่มขึ้นของกองทัพ กองทัพบกได้เพิ่ม 2.3 พันล้าน เป็น 113,677.4 ล้านบาท กองทัพเรือได้เพิ่ม 1.8 พันล้าน เป็น 47,277.9 ล้านบาท กองทัพอากาศได้เพิ่ม 1.2 พันล้าน เป็น 42,882.8 ล้านบาท กองทัพได้เพิ่มงบประมาณแฮปปี้ทั่วหน้า ซึ่งงบกลาโหมและงบกองทัพนี้ผมจะพยายามดูจากหลายๆสำนักนะครับ เพื่อเป็นกลางนะครับ ผมจะไปดูจากสำนักข่าวของรัฐบาลด้วยนะครับคมชัดลึกจะเป็นช่องของเนชั่นนะครับ เพื่อดูด้วยเพื่อที่จะไม่เกิดข้อละหาว่าเอาข้อมูลฝ่ายเดียวนะครับ ต้องไปเอาข้อมูลจากรัฐบาลด้วยนะครับ ฝ่ายเนชั่นนะครับ ฝ่ายเนชั่นบอกว่างบกลาโหมของเราอยู่ที่ 233,000 ล้านบาทนะครับ ก็คือ 200,000 ล้านนั่นแหละครับ ก็คือเท่ากันกับของไทยรัฐ แต่ผมจะพยายามมาหาข้อมูลว่าไทยรัฐเอาข้อมูลไอ้ 400,000 งบความมั่นคงมาจากไหนนะครับ เอาละครับ ผมก็ไปหาจากหลายสำนักนะครับ งบความมั่นคง 428,000 ล้านเนี่ยของไทยรัฐก็มีเจ้าเดียวนะครับที่นำเสนอ แต่งบที่เหมือนกันก็คือ 233,353.4 ล้านบาทก็คือเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะมาชำแหละงบอันนี้นะครับ นอกจากงบกระทรวงกลาโหม 200,000 ล้านบาทนะครับ ยังจะมีงบที่นอกเหนือจากนั้นอีกก็คืองบของผู้บัญชาการนะครับ งบยุทธศาสตร์พัฒนาศักยภาพการป้องกันประเทศและความมั่นคงเผชิญภัยคุกคามทุกมิติที่กระจายอยู่ใน 3 เหล่าทัพนะครับสำนักงานปลัดและกองบัญชาการทหารสูงสุด มีงบรวมกันสูงสุด 17,270 ล้านบาท ซึ่งเป็นงบที่นอกเหนือจาก งบกองทัพอัน200,000 ล้านนะครับ นอกจากงบกลาโหมคืองบเพิ่มเติมมาอีก นะครับ ผมจะมาชำแหละดูนะครับ เอาละครับ ผมคงไม่ต้องกางงบ การเบิกจ่ายของประเทศนะครับ ผมจะเอามาข้อมูลที่ เท่าที่จะหาได้แล้วก็ข้อมูลวิเคราะห์ด้วยตัวผมเอง เพราะว่าการที่จะ เอาข้อมูลมาจากพรบ เบิกจ่ายของประเทศนั้น มันจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสเกินไป ผมจะพยายามหาข้อมูลที่เข้าใจง่าย ที่สุด เพราะว่าผมไม่ได้มีหน้าที่ในการตรวจสอบงบแผ่นดิน และก็ ตรวจสอบใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ถ้าผมทำได้และมีหน้าที่ผมก็คงทำไปแล้วนะครับ ผมเพียงที่จะหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆฟังเป็นเกร็ดความรู้เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งละกันนะครับผม เอาสูตรง่ายๆที่เพื่อนๆคิดเองได้โดยมือถือของเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องคิดเลขอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลมาประกอบนะครับว่ากองทัพเราใช้เงินอย่างไรนะครับ เรามาพูดถึงกำลังพลกันก่อนนะครับ ข้อมูลจากวิกิพีเดียนะครับกำลังพลของประเทศไทย นะครับ ยอดประจำการทั้งหมด 305,860 นาย นะครับ แต่บางเว็บบางสำนักก็บอกว่าไทยมีประจำการทั้งหมด 360,000 นายนะครับ ยอดกำลังพลสำรองนะครับ ทั้งหมด 245,000 นายนะครับ แล้วก็เอามาบวกกัน นะครับ มันก็จะเป็น 550,860 นาย นะครับ เราจะเอายอดตัวนี้ มาบวกในเครื่องคิดเลขก็คือเงินเดือนของทหารเกณฑ์นะครับ ไม่รวมนายพลนะครับ ค่าเฉลี่ยเงินเดือนของทหารก็จะอยู่ที่ 10,000 บาท ทีนี้นำเงิน 10,000 บาทไปคูณกับ 550,860 นาย ก็จะออกมาเป็นตัวเลข 5,508 ล้าน6แสนบาท ก็คือ 5,500 ล้านบาท ที่ทหารเกณฑ์จะได้เงินเดือนจากกระทรวงกลาโหมไป นะครับ แล้วทีนี้พวกเสื้อผ้าสบู่ยาสีฟันที่เป็นเครื่องแบบนายทหารเกณฑ์ ก็จะมาจากงบส่วนนี้นะครับ เพราะว่าเงินเดือนทหาร เพื่อนๆก็จะบอกผมว่าเขาก็จะหักไปจากเงินเดือนที่เป็นค่าเครื่องแบบของทหารนะครับ ดังนั้นค่าเครื่องแบบมันอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าสับสนนะครับว่างบทหารก็คืองบกระทรวงของกลาโหม ส่วนงบตำรวจก็จะเป็นงบ มหาดไทยนะครับ มันคนละงบกัน เราจะไม่รวมเงินเดือนตำรวจกับทหารอันเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันคนละงบกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผม แล้วงบ 5,000 ล้านที่เป็นเงินเดือนของทหารไม่รวมกับนายพลนะครับ นายพลก็จะมีเงินอีกก้อนก็คือที่ผมพูดไปก็คือ 87,000 ล้านนะครับผม อันนั้นที่เป็นของงบนายพลนะครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ งบกองทัพก็แบ่งสัดส่วนออกไปบางกองทัพก็ได้แสนล้าน บางกองทัพก็ได้หมื่นล้านนะครับ จริงๆแล้วงบที่ผมหารออกมาแล้วก็เอาออกมาก็คืองบเงินเดือนทหารก็คือ 5,000 ล้าน มันเป็นเพียงงบอันน้อยนิดจาก 200,000 ล้านนะครับ ทีนี้งบที่เป็นแสนแสนล้านของกองทัพที่ยังเหลืออยู่ เอาไปทำอะไรครับ ก็แบ่งเข้าไปเป็น งบ กรม ราชองครักษ์ 684.6 ล้าน และงบสถาบันวิจัยประเทศอีก 1,000 กว่าล้านเนี่ย เพื่อนๆก็คิดดูก็แล้วกันว่างบกระทรวงกลาโหมที่แบ่งจ่ายทหารขนาดหักเงินเดือนทหาร หักเงินเดือนนายพล หักเข้าองครักษ์คงคลึกเนี่ย มันก็ยังเหลือเป็นหมื่นๆแสนๆล้านแต่ละกองทัพ เพื่อนๆคิดดูว่ามันมหาศาลขนาดไหน ใช่อยู่งบที่เราไม่ใช่งบภาษีที่เราเสียไปในแต่ละประเทศเนี่ยเอาไปพัฒนาด้านใดมากที่สุด ก็คือมากที่สุดคือการศึกษา แต่การศึกษาผมก็ยังไม่เห็น มันมีนักวิทยาศาสตร์ไทยที่จะสามารถผลิตคิดค้น แล้วก็สนับสนุนให้เป็นคนของคนไทยเลยครับ ไม่มี เพราะว่าประเทศชาติ ไทยเนี่ยไม่อยากที่จะให้คนเก่งมีในประเทศ เพราะมันเก่งมากไป มันก็จะทำให้เราไม่มีคนชนชั้นรากหญ้านะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมยอมรับไม่ได้ และการซื้ออาวุธนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมยอมรับไม่ได้นะครับ สิ่งที่ผม สนับสนุนมากที่สุดก็คือการพัฒนาป้องกันประเทศก็คือ ทำเองต่อเองนะครับ สิ่งที่ผมสนับสนุน 100% ก็คืออันนี้นะครับ เป็นแสนๆล้านเนี่ยเอามาลงที่นี่นะครับ แต่การซื้ออาวุธผมอยากให้เป็นเรื่องรองนะครับ เพราะว่าการที่เราซื้อเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามาเพื่อที่จะศึกษาวิจัยเองนั้น เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะซื้อมา แต่เราไม่จำเป็นต้องทุ่มงบประมาณไปซื้อเพื่อที่จะเอามาใช้นะครับ เมื่อเรามันเกิดศึกสงครามเนี่ยเราก็ต้องทำเองต่อเองอยู่แล้ว เมื่อเราซื้อมาเราใช้ไม่เป็นเราก็จบกันครับ ถ้าเราซื้อมาเรามาวิจัยพัฒนาต่อเอง ของคนไทยเองเนี่ยมันจะสุดยอดมากนะครับนี่แหละครับสิ่งที่ผมกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องภาษีที่ผมจ่ายให้กับประเทศนี้ มันไม่ค่อยที่จะเกิดประโยชน์ผลสักเท่าไหร่ เพราะว่างบเป็นแสนๆล้านกองทัพกลับเอาไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ก่อเกิดประโยชน์รายได้ให้กับคนในชาตินะครับ กลับเอาไปซื้อของต่างชาติที่ ไม่ได้มาจากของคนไทย ไม่ได้เกิดการจ้างงาน ไม่ได้เกิดประสิทธิภาพของคนไทยนะครับ เอาละครับ ก่อนจะจบคลิปนี้เพื่อนๆลองพิจารณาดูว่าขนาดผมคิด ในเครื่องคิดเลขเล่นๆของงบกลาโหม ว่ามันเหลืออีกเป็นแสนๆล้านเนี่ยมันเยอะแยะแค่ไหนที่เราจ่ายภาษีให้กับกองทัพไปเนี่ย เพื่อนๆลองคิดดูถ้ากองทัพเอางบเป็นแสนๆล้านเนี่ยมาทุ่มลงที่สถาบันวิจัยป้องกันประเทศ แล้วมีการเกิดการจ้างงานในประเทศนะครับ เราซื้อเทคโนโลยีต่างชาติมา พอหอมปากหอมคอแล้วก็เอามาศึกษาวิจัยพัฒนาเองเป็นของคนในประเทศเนี่ย เพื่อนๆคิดดูว่ามันจะเกิดมูลค่า มหาศาลแค่ไหนนะครับ เราทำเองป้องกันประเทศเองสามารถขายอาวุธได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะคลิปหน้าผมจะมาเล่าเรื่องนี้สู่เพื่อนๆฟังว่าเรามีเทคโนโลยีที่ผลิตออกมาเป็นของคนไทยเยอะแยะมากน้อยเพียงไหน แต่เราไม่ศึกษาพัฒนาต่อยอดให้มันจริงจังเท่านั้นเองครับนี่ครับสิ่งที่ผมห่วง บางคนบอกว่าผมสั่งชาตินะครับผมสั่งชาติหาอะไรครับใครครับที่สั่งชาติกันแน่นะครับ ผมต้องขออภัยนะครับชอช้างมันพูดยากผมก็ต้องพูดเป็นภาษาลาวนะครับเพราะว่าชอช้างเนี่ยมันพูดยาก เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ใครสั่งชาติกันแน่ นะครับระหว่างซื้อกับผลิตเองเนี่ยนี่แหละครับงบสิ่งที่ผมอยากให้เอามาทำก็คือสิ่งนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมก็ขออยากให้เพื่อนลองเอาไปคิดดูนะครับว่างบเป็นแสนๆล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่องDDI ของประเทศไทยที่เราผลิตเองนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ